สวัสดีค่ะ Topsibian ถ้าพูดถึงสิ่งแปลกๆมหัศจรรย์บนโลกนี้ ต้องบอกว่าเมาท์กันทั้งวันก็ไม่จบ เพราะมีสารพัดสิ่งที่หลายคนยังไม่เคยเห็นอีกเยอะ ทั้งของเหนียวเหนียวดำๆ หน้าตาประหลาด แต่ราคาแพงหูฉี่ สิ่งมีชีวิตที่ทั้งใหญ่ ยาวที่สุดในโลก และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นถ้าคุณคือสายเผือกตัวจริง อย่ารอช้า ไปขุดหาความจริงพร้อมกันกับเราเลย
นี่คือ TopSibBox กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSibBox ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ ดี ไอ วาย ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนเราจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSibBox ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่านไลน์แอด at topsib at topsib at topsib ลิงก์ใต้ description
กอริลลานิ้วคน แม้สัตว์ตระกูลลิง หรือกอริลลาจะมีความคล้ายกับมนุษย์แค่ไหน แต่ถ้ามีสิ่งที่เหมือนเป๊ะอย่างกับก๊อปปี้มา ใครเห็นก็ต้องร้องเฮ้ย อย่างเจ้ากอริลลาน้อยอนาคานี่ไงล่ะ หลังจากภาพถ่ายของน้องแพร่ออกไป โลกออนไลน์สะเทือนทันที เนื่องจากสีผิวที่มือของมันคล้ายกับสีผิวของมนุษย์ ชนิดที่ว่าถ้าซูมดูเฉพาะนิ้ว ต้องเข้าใจผิดคิดว่าเป็นมือคนแน่ๆ ยังไงก็ตาม เจ้าหน้าที่สวนสัตว์แอตแลนตาบอกว่าสีผิวบนมือของอนาคามีมาตั้งแต่เกิด ส่วนสาเหตุนั้นก็เดากันไปว่าอาจเป็นปาน หรือไม่ก็ตัวมันอาจมีภาวะเผือกก็ได้ และไม่ส่งผลการใช้ชีวิตของมันแต่อย่างใด ไข่แดงสีดำ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ชายชาวจีนคนหนึ่งตั้งใจจะตอกไข่ออกมาทำอาหารตอนเช้า แต่กลับพบว่าไข่แดงกลายเป็นสีดำ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย โดนของเข้าหรือเปล่า ซึ่งชายคนดังกล่าวเล่าว่า นี่เป็นไข่ห่านสีเทาที่เพื่อนบ้านนำมามอบให้ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกประหลาดอะไร แต่ไงคราวนี้กลายเป็นสีดำ จึงมีคนสันนิษฐานว่า เป็นเพราะห่านไปกินลูกหม่อนสีดำที่ตกตามพื้น บางก็ว่าเป็นเพราะมลภาวะแวดล้อม หนักกว่าก็มีคนกล่าวหาว่าน้องห่านคงมีจิตใจมืดมนมากๆ และส่งผลไปถึงไข่ อ้าว ซะงั้น สรุปแล้วไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริง และไม่มีรายงานว่าสุดท้ายเขาได้กินไข่ฟองนี้ไหม แล้วคุณล่ะ ถ้าตอกไข่ออกมาแล้วเจอแบบนี้ จะกล้าลองหรือเปล่าคะ ปลิงทะเล รูปนี้เห็นแบบแรกนึกถึงอะไรกันคะ ฮันแน่ รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ เจ้าสิ่งยืดหยุ่นเด้งดึงนี้ ไม่ใช่สัตว์ประหลาดนอกโลกแต่อย่างใด มันคือปลิงทะเล วัตถุดิบระดับภัตตาคารอาหารเหลา แม้หน้าตาจะติดลบ น่าขนลุก แต่มีมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทต่อกิโลกรัม ยิ่งตัวไหนมีหนามเยอะ ราคาก็ยิ่งสูง นั่นก็เพราะความเชื่อที่ว่าปลิงทะเลนั้นเป็นอาหารมีคุณค่าทางโภชนาการ รวมไปถึงมีสรรพคุณทางยา ทำให้ความต้องการปลิงทะเลมีมากขึ้นทุกวัน และยังแปรรูปเป็นของแห้งใส่กล่องสวยหรูมอบเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษต่างๆด้วย แต่ของอย่างนี้อยากกินอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีตังค์ด้วยจ้า หนอนยักษ์ เห็นแล้วอาจดูน่าขนลุกนิดหน่อย กับการกระเทาะเปลือกเพื่อเทเอาตัวดำๆใหญ่ยาวออกมา เอ้ย แม้นักวิทยาศาสตร์จะเรียกว่าหนอนยักษ์ แต่แท้ที่จริงแล้วมันคือเพรียงเรือ ถูกพบบริเวณอ่าวของเกาะมินดาเนา ประเทศฟิลิปปินส์ ด้วยความยาวกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร และเส้นผ่านศูนย์กลางส่วนหัว หก เซนติเมตร ทำให้ตัวที่พบถูกจัดว่าเป็นเพรียงเรือขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยเจอมาในรอบ สองร้อย ปี ดำรงชีวิตด้วยเอาส่วนหัวปักลงไปในโคลน ดูดกินก๊าซไฮโดรซัลเฟอร์เป็นอาหาร คล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ก้นทะเลลึกบริเวณปล่องน้ำร้อนเหนือรอยแยกของแผ่นเปลือกโลก ชาวประมงบางพื้นที่เชื่อว่าหากกินเพรียงสดๆ จะช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง เอิ่ม ใครสะดวกก็จัดไปนะ ส่วนแอดขอตัวก่อนแล้วนึง เมฆทรงกลม เมฆบนท้องฟ้าที่เราเห็น แม้บางครั้งจะมีรูปร่างประหลาดๆบ้าง แต่พอเจอแบบกลมบล็อก อย่างกับมีใครไปทำอะไรไว้ที่ฟูจิซาวะ ประเทศญี่ปุ่น ทำเอากลุ่มคนที่เชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ ฮือฮากันทั้งโซเชียล เนื่องจากมีผู้กล่าวว่ามันจะสลายหายตัวไปทันทีหลังจากถ่ายรูป เลยเมากันให้ว่อนว่ามันอาจเป็นที่ซ่อนจานบินของสิ่งมีชีวิตบนโลก ซึ่งมาแอบสอดแนมพวกเราก็ได้ แต่ตื่นเต้นไม่ทันไร ผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาสกัดดาวรุ่งว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพียงก้อนเมฆธรรมดาธรรมดา อาจแตกออกจากก้อนใหญ่แล้วก็กระจายตัวกันไป พอถูกลมพัดในทิศทางที่เหมาะสม เหมือนปั้นไปปั้นมา จนสุดท้ายกลายเป็นก้อนกลมอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ซูเปอร์คามิโอคันเดะ สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่แค่ฉากหนังแนวไซไฟแต่อย่างใด มันคือซูเปอร์คามิโอคันเดะหรือเรียกสั้นๆว่าซูเปอร์เค เครื่องตรวจจับนิวตริโน อนุภาคย่อยของอะตอมที่ไหลเวียนรอบตัวเรา เพื่อศึกษาเกี่ยวกับซูเปอร์โนวาและองค์ประกอบของจักรวาล โดยตัวห้องถูกสร้างใต้ภูเขาอิเคโนะ ระดับความลึกราวๆ หนึ่งพัน เมตร ภายในติดตั้งหลอดสีทองกว่า หนึ่งหมื่น ดวง ทำหน้าที่เป็นตัวตรวจสอบ shock wave ที่เรียกว่า Photo Multiplier Tubes ขณะที่ด้านล่างบรรจุน้ำบริสุทธิ์พิเศษ ห้าหมื่น ตัน ที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี พิเศษ แม้จะสะอาดมาก แต่ก็อันตราย ขนาดโดนแค่ปลายผม ผู้เชี่ยวชาญยังบอกว่าคันกระเยอะกันเลย หรือแม้กระทั่งทำประแจตกลงไปในน้ำ มันก็ละลายหายไป แอดว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญ ส่วนพวกเราน่ะเหรอ ขอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าค่ะ งูสีฟ้าบนดอกกุหลาบสีแดง ขอบอกก่อนว่าที่คุณเห็นอยู่นี้ มันคือของจริงไม่ใช่ตัดต่อ เป็นงูหางกระดิ่งสีฟ้าพันรอบกุหลาบสีแดงสด ดูแล้วคอนทราสต์กันมากๆ และความพิเศษของเจ้างูชนิดนี้คือความหายาก พบได้ในอินโดนีเซียและติมอร์ตะวันออก ซึ่งพวกมันอาจให้กำเนิดลูกที่มีสีน้ำเงินหรือสีเขียวก็ได้ เห็นสีจะสวยแบบนี้ ขอบอกว่ามองได้แต่อย่าจับ เพราะมันคือนักล่าดุร้าย ถ้าโดนฉกไปทีเดียวแล้วก็ พิษของมันจะทำให้เกิดอาการปวด บวม กล้ามเนื้อตาย เลือดออกทั้งภายนอกและภายใน นี่สินะที่เรียกว่าสวยอันตรายของจริง ลิงเหินฟ้า รับประกันว่านี่เป็นภาพที่หาดูได้ยาก เห็นแล้วต้องอ้าปากหวอ กับเจ้าจ๋อผู้มีวิชาเหินฟ้าขั้นเทพ สามารถทะยานได้ไกลกว่า สอง เมตร ที่เด็ดสุดก็คือ บนความสูงของตึกหลายชั้นนะคะคุณ อย่างเราๆมองลงไปข้างล่างก็ขาสั่นแทบไม่เป็นอันทำอะไรแล้ว แต่จ๋อกลับกระโดดข้ามได้สบายๆ ด้วยท่วงท่าที่ยืดหยุ่นยิ่งกว่านักยิมนาสติกลีลา สง่างามเหมือนมีวิชาตัวเบา ก่อนจะถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัย ส่วนจุดเช็คอินต่อไปของจ๋อเป็นที่ไหนไม่มีใครรู้ เพราะคนแถวนี้ไม่มีใครตามทันนั่นเองจ้า กองทัพสาหร่าย ใครที่ไปทะเลแล้วเจอแบบนี้ คงจะงงว่ามาผิดที่หรือเปล่า ทำไมทุกที่ถึงได้เขียวอือแบบนี้เนี่ย และนี่คือเหตุการณ์สุดเหลือเชื่อในเมืองชิงเต่า ประเทศจีน เมื่อชายหาดถูกปกคลุมไปด้วยสาหร่ายปริมาณมหาศาล จนเหมือนทุกที่ปูด้วยพรมสีเขียว แม้ว่าจะไม่เป็นพิษโดยตรง แต่สาหร่ายเหล่านี้ก็ทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุล สิ่งมีชีวิตใต้น้ำขาดแคลนออกซิเจนได้ ทำให้เจ้าหน้าที่ระดมเรือกว่า สองพัน ลำ เพื่อเก็บสาหร่ายกว่าหมื่นตันไปแปรรูปเป็นปุ๋ย อาหารสัตว์ และอาหารเสริม ซึ่งปรากฏการณ์นี้น่าจะมาจากมลพิษทางน้ำ ที่ทำให้สาหร่ายขยายพันธุ์เร็วเกินไป เท่ากับเป็นสัญญาณเตือนให้ทุกคนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นนะคะ เพดานล้านดอลลาร์ เงินทองอาจเป็นของหายาก แต่มันจะอยู่ทุกที่ หากคุณเข้าไปในผับที่ฟลอริดา เพราะการตกแต่งนั้นเต็มไปด้วยธนบัตรดอลลาร์สหรัฐ รวมกันราวๆสองล้านดอลลาร์ หรือกว่า หกสิบ ล้านบาท โดยเจ้าของผับคือสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่เริ่มกิจการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งตอนนั้นเธอทำหน้าที่เสิร์ฟด้วยตัวเอง และนำค่าทิปที่ได้มาเซ็นชื่อแล้วติดไว้บนผนัง เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี จนตอนนี้บนเพดานและฝาผนังก็ประดับเงินดอลลาร์จนเต็มพื้นที่ เงินทุกใบมีการเซ็นชื่อและเจาะรู หากขโมยไปใช้ที่ไหนก็ตามจับได้ง่ายดาย เพราะฉะนั้นดูแต่ตามืออย่าต้องดีกว่านะคะ เดี๋ยวกินข้าวในคุกฟรีจะหาว่าเราไม่เตือน เคลือบสารกันซึมบนดาดฟ้า เมื่อปัญหาหลังคารั่วมากวนใจ ก็ต้องจัดการกันไปอย่าให้ลุกลาม แต่พอเจอวิธีของพี่คนนี้ถึงกับร้องเอ๊ะ เพราะเทปุ๊บ เปลวไฟร้อนฉ่าลุกพรึบขึ้นมาอีกต่างหาก สรุปแล้วหลังคาจะไหม้ก่อนหรือเปล่าคะเนี่ย พอดูไป อ้าว ไฟสงบเฉย แม้จะน่ายินดี แต่การที่มีควันลอยขึ้นมา หลายคนที่เห็นต่างวิจารณ์กันไปว่า ทำไมพี่เขาไม่ใส่หน้ากากป้องกัน มันอันตรายต่อสุขภาพมากๆ พร้อมทั้งตั้งข้อสงสัยว่าทำแบบนี้เป็นมืออาชีพหรือเปล่า ถ้าฝีมือไม่ดีพอทำสารเคลือบหยดลงไปที่ห้องข้างล่าง มีหวังได้ยินเสียงกรี๊ดตามมาแน่ เราว่างานเสี่ยงแบบนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนจัดการดีกว่านะ น้ำตกน้ำแข็ง เอฟเฟกต์น้ำแข็งอลังการที่โปรยปรายลงมานี้ เป็นของจริงไม่อิง ซี จี เพราะมันคือน้ำตกเฮมเคน น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานแห่งชาติเวลสเกตที่แคนาดา โดยทุกๆฤดูหนาวทั่วทั้งผืนป่าและภูเขาเต็มไปด้วยหิมะ รวมไปถึงธารน้ำที่โหมกระหน่ำจนกลายเป็นสภาพน้ำแข็งตกลงมาจากหน้าผา กองเป็นกรวยน้ำแข็งสูงราวๆห้าสิบเมตร ดูน่าตื่นตาตื่นใจมากๆ ว้าว จากความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ทำให้ที่นี่กลายเป็นแลนด์มาร์คที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี หากใครอยากสัมผัสกับความประทับใจของอาณาจักรน้ำแข็งแบบนี้ ก็ต้องไปในช่วงฤดูหนาวเท่านั้น ช้าหมดอดดูนะจะบอกให้ วงกลมปริศนากลางผืนน้ำ เป็นอีกหนึ่งความสะพรึงที่ไม่รู้ว่าเกิดจากปีศาจใต้น้ำหรือการสร้างฐานทัพของ ยู เอฟ โอ กันแน่ เพราะแม่น้ำแห่งหนึ่งในรัสเซีย เกิดเป็นวงสีขาวกระจายไปบนผืนน้ำ เส้นผ่านศูนย์กลางราวๆ ห้าสิบ เมตร ทำเอาผู้คนที่ผ่านไปมาบริเวณนั้นพากันหวาดผวาทีเดียว พีคกว่าคือ วงนี้ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะหายไปซะด้วย จนในที่สุดก็มีคนออกมาเฉลยว่า วงกลมดังกล่าวเกิดจากการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟใต้ดินที่อยู่บนดินทรายและกรวด จึงทำให้ฟองอากาศต่างๆเกิดการบีบออก เกิดเป็นฟองน้ำในแม่น้ำต่างหาก พอหายสงสัยจนโล่งอกแล้วก็มีคนกล่าวติดตลกว่า งั้นวงกลมนี้ก็คือทางเข้ารถไฟฟรีสินะ แหม ถ้าไม่กลัวเปียกจะลองดูก็ได้ ไม่ว่ากันค่ะ ขับรถถอยหลัง ขับรถอยู่ดีๆ ต้องพบกับความงง เมื่อเจอรถกระบะคันนี้ เพราะวิธีการขับขี่ของพี่เขา ชวนให้สงสัยเหลือเกินว่านี่เราขับสวนเลนหรือเปล่า ดูสิคะ ถอยหลังอย่างเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถถอยหลังอยู่ใช่ไหมคะนั่น โอ้แม่เจ้า อึ้งไปเลยสิคะทีนี้ แต่พอดูอีกที อ้าว เขาติดตั้งพวงมาลัยกลับด้านเอาไว้นี่นา โอ้โห แนวมากค่ะคุณพี่ ขับธรรมดามันง่ายไปใช่ไหม ถึงได้จัดให้เฟี้ยวหลุดโลกขนาดนี้ ยอมใจให้กับความสร้างสรรค์จริงๆ แต่ถ้าเจอด่านตรวจแล้วก็ตัวใครตัวมันนะจ๊ะ กอริลลาจอมเลียนแบบ ทำเอาผู้เข้าชมสวนสัตว์แห่งหนึ่งในฟลอริดาฮือฮาไม่น้อย เมื่อได้เห็นลีลาของเจ้าโบลิงโก กอริลลาเพศผู้ ที่เลียนแบบการเคลื่อนไหวของครูฝึกผ่านกระจก โดยเฉพาะท่า handstand นี่แหละ โห เลิศมาก องศาเป๊ะสุดๆ ก่อนจะจบการแสดงด้วยท่ากอด น่ารักซะไม่มี ทั้งหมดที่เราเห็นนี้ ทางสวนสัตว์กล่าวว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งเพื่อเสริมกระตุ้นพัฒนาการทางร่างกายและจิตใจ ฝึกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์กับคน และกับสัตว์อื่นๆ ซึ่งราเชลเฮล ครูฝึกที่ทำงานร่วมกับกอริลลาตัวนี้มาหลายปี ก็แฮปปี้ไม่มีเบื่อค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ